หลวงปู่พุทธอิสระ ท่านรักษานิติรัฐนิติธรรม เพื่อชูชาติไทยให้งามล้ำ ให้มียุติธรรมบนแผ่นดิน หากคนเรามี ศีลสมาธิปัญญา จะช่วยนำพา สู่สันติสุข หลวงปู่พุทธอิสระ อยู่กับธรรมชาติที่เป็นไป กับความจริงบนโลกที่เวียนว่ายรักษาไว้พุทธศาสนา ขอบคุณครับ เป็นเพลงที่ร้อง ทุกครั้งจะมีพลัง อีกหนึ่งเพลงสุดครับส่งซิกมาแล้ว เวลาสำคัญมากผมบอกน้องว่าให้มาบอกผมก่อนจะลงเวทีหนึ่งเพลงน้องก็ตรงเป๊ะเลย ผมมีเวลาอีกหนึ่งเพลง นะครับทุกวินาทีมันมีค่าเราเดินทางมาไกลแล้วนะครับให้กำลังใจพี่น้อง พี่น้องเดิน ฝันรอเส้นชัยรอพี่น้องอยู่รอพี่น้องทุกคนเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องเดินต่อไปปรบมือให้กำลังใจตัวเองนะครับให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับ กูเหมือนคนบ้ารักแผ่นดิน กูเหมือนคนหมดสิ้นซึ่งความหวัง กูเหมือนดินก้อนหนึ่งที่ผุพัง กูเหมือนคนเอวังในชีวิต กูไม่เหมือนพวกมึงทรราช กูไม่เหมือนคนขลาดคนขี้เขลา กูไม่เหมือนพวกมึงก่อโพยเอา กูไม่เคยมัวเมาในอำนาจ กูไม่เคยลุ่มหลงใน เงินตรา กูไม่เคยโหยหาบรรดาศักดิ์ กูไม่เคยทรยศคนจงรัก กูไม่เคยฟูมฟักคนเนรคุณ กูเห็นประชาชนสู้ทนทุกข์ กูเห็นพวกมึงสุขลืมคนจน กูเห็นมึงสูบเลือดประชาชน กูจึงทนไม่ไหวอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย กูไม่เหมือนพวกมึงทรราช กูไม่เหมือนคนขลาดคนขี้เขลา กูไม่เหมือนพวกมึงกอบโกยเอา กูไม่เคยมัวเมาในอำนาจ กูไม่เคยลุ่มหลงในเงินตรา กูไม่เคยโหยหาบรรดาศักดิ์ กูไม่เคยทรยศคนจงรัก กูไม่เคยฟูมฟักคนเนรคุณ กูเห็นประชาชนสู้ทนทุกข์ กูเห็นพวกมึงสุขลืมคนจน กูเห็นมึงสูบเลือดประชาชน กูจึงทนไม่ไหวแล้วโว้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหรอ